ถ้ารอบนี้อภิปรายรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
สนุกกว่า
สนุกแล้วน่าจะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในพรรคร่วมอ่ะ
ใช่มากขึ้นกว่าเดิม
เออ
นะฮะโดยเฉพาะความคาดหวังของหลายคนที่อยากเห็นการปรับคอรอมอบ้างอะไรบางอย่างเนี่ย
อืม
ทีแรกเนี่ยหลังทุกการอภิปรายเนี่ยหนึ่งจะบอกเลยว่าการอภิปรายไม่ไม่มีผลมีผลน้อยมากนะครับถ้าย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นี่น่าจะมีสักสองสามครั้งมั้งที่
อืม ครับ
นำไปสู่การยุบสภานะครับแต่น้อยมาก
อืม
ส่วนใหญ่ผ่านอยู่ดีนะครับเรื่องที่สองเนี่ยหลังการอภิปรายปั๊บนะฮะก็จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี
อืม
แต่รอบนี้คุณดันมุ่งเป้าไปที่นายกรัฐมนตรีคนเดียวเนี่ยผมเลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ
นายก จะปรับไหม
จะมีการปรับ ไหมมากน้อยแค่ไหนหรืออาจจะปรับในเฉพาะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเพียงอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่า
อืม อืม
โอ้เขาแนบแน่นนะนะฮะยิ่งให้ดูสัมภาษณ์คุณอนุทินแล้วหวานเจี๊ยบเลยทุกฝ่ายเลย
อืม คือไม่ต้องดูอะไรอาจารย์เมื่อวานดูก็รู้
นะ
นะรัฐมนตรีเกี่ยวข้องลุกขึ้นมาตอบแล้วทุกคนนะพูดนะท่านนายกนะติดตาม
สบายใจหมดอ่ะ อ่า
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ท่านนายกไม่ได้ปล่อยละเลยคือทุกคนนะดูรู้เลยว่า เออเขาไปกันได้อ่ะ
เข้าไปกันได้
คิดหนักนะ
ก็ต้องจับมือกันแน่นๆอย่างนี้แหละพี่ผมมันมันไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องทำให้มีการเปลี่ยนแปลงนะตอนนี้
เออ อืม
อันนี้ต้องวิจารณ์กันตรงๆว่า หลากหลายผลงานที่อยากให้เห็นมันยังไม่ได้ขยับออกมา
อืม
อันนี้ถ้ามันทำได้มันเป็นประโยชน์ของพรรคร่วมรัฐบาลเกือบทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันยังมีเวลาอยู่
ครับ
อีกสองปีนะครับอะไรที่กุ๊กกิ๊กอะไรกันก็มองข้ามกันไปก่อน
อืม ครับ
ขอให้ต่างฝ่ายต่างมีผลงานออกมาเพื่อที่จะใช้เป็นพื้นฐานในการหาเสียงในรอบถัดไป
อืม